เพิ่นว่าสิบปีลำเศร้าปีลำบ่เห็นกวงมายามมัง เขาขึ้นเล่าจังเห็นหน้าเจ้าดอกเทือเดียวเนาะพี่น้องก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ มาเว้าเรื่องความฮอตความปังและก็ความเคลื่อนไหว ของทางบอสบอยศิริชัยแห่งหมอลำใจเกินร้อยเนาะพี่น้อง หลายๆคนก็ บางคนก็บ่ทันฮู้ ว่าบอสบอยศิริชัย พระเอกเฮานี่ละ ได้เข้าสังกัดกับค่ายยักษ์ไง นั่นก็คือของนายห้างทวีชัย แห่งท็อปไลน์มิวสิกเนาะพี่น้อง ซึ่ง ถ้าหลายๆคนได้ติดตามความเคลื่อนไหวของทางบอสบอยศิริชัยก็สิฮู้ว่าทางบอยศิริชัยนี่ได้เข้าสังกัดกับท็อปไลน์มิวสิกนี่ เป็นระยะเวลาระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่า ย้อนว่า ความฮอตความปังคิวงานแน่น เลยบ่ได้เห็นความเคลื่อนไหว กับทางค่ายท็อปไลน์เท่าใด มื้อนี้ก็เลยสิมาอัปเดต ความเป็นไปแล้วก็ความเคลื่อนไหวล่าสุดเนาะพี่น้อง บอยศิริชัยนี่หลังจากได้เซ็นสัญญาเข้ากับท็อปไลน์มิวสิกของนายห้างทวีชัย ได้มาระยะหนึ่งแล้วแต่ภารกิจทางวงก็ยังแน่นอยู่ จึงยังบ่ทันพร้อมที่สิ ทำผลงานเพลงใหม่ มื้อนี้ถึงแม้ว่าสิมีงานคู่มือ แต่ว่าก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว สำหรับ บอสบอยศิริชัยกับวงหมอลำใจเกินร้อย จึงพร้อมที่สิ สร้างผลงานเพลงใหม่ๆมามอบให้กับแฟนๆได้ติดตามรับชมกันแล้วก็ทางท็อปไลน์เองทางนายห้างเอง ก็ยืนยันแล้วว่าพร้อม พร้อมที่สิ ปล่อยผลงานเพลงหรือว่าสร้างสรรค์ผลงานเพลง บทเพลงดีๆให้กับบอยศิริชัย ซึ่งว่ากันว่า น่าสิได้ปล่อยออกมาไวๆนี่เนาะพี่น้องก็ถือว่าเป็นข่าวดี ข่าวดีสำหรับบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ของหมอลำใจเกินร้อยก็ดีหรือว่าบ้าน เอ บี หรือว่าบ้านฮัก บอยศิริชัยหรือว่าซัพพอร์ตบอยศิริชัยแล้วก็อีกหลายๆบ้าน ซึ่งทางหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าบอยศิริชัยแล้วก็แอนอรดีนี่มีบ้านฮักเป็นจำนวนมากเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งกะ การเข้ากับท็อปไลน์มิวสิกก็ถือว่าเป็น เรื่องที่น่ายินดี เพราะว่าทางค่ายใหญ่เพิ่นกะ บ่ว่าสิเป็น ผู้ประพันธ์เพลงหรือว่าบุคลากรแผนก ตำแหน่งต่างๆก็สิได้ สร้างสรรค์ผลงานเพลงมาให้กับบอสบอยได้ ปล่อยออกมาบ่ว่าสิเป็นซิงเกิลก็ดีหรือว่า สิเป็น ในรูปแบบ ของ YouTube ของหยังซึ่งทางท็อปไลน์เพิ่นก็ เฮ็ดทุกช่องทางเนาะพี่น้องคู่มือนี่บ่ว่าสิเป็นทางเพจทางหยัง เฮาก็สิได้เห็น ว่า บอสบอยศิริชัยก็สิมีเพลงปล่อยออกมา ให้พี่น้องได้ติดตามรับชมรับฟังกัน ซึ่งก็ บ่เป็นเรื่องแปลก บ่เป็นเรื่องแปลกเลยที่ บอสบอยศิริชัยนี่เข้ากับท็อปไลน์มิวสิก เพราะว่ากะสิฮู้ๆกันอยู่แล้วว่าท็อปไลน์เพิ่น ก็เป็นค่าย ค่ายหนึ่งที่ยืนหยัดอยู่บนเส้นทางนี้มาอย่างยาวนาน แล้วก็เพิ่นก็เน้นไปทางหมอลำเป็นส่วนใหญ่ มีลูกทุ่งนำมี หมอลำนี่บ่ว่าสิเป็นวงเสียงอีสานจังซี่เนาะพี่น้อง ก็เข้ากับท็อปไลน์หรือว่า เพื่อนฮักของบอยศิริชัยซึ่งก็ยืนหยัดอยู่บนท็อปไลน์มิวสิกนี่มาอย่างยาวนานนั่นก็คือแพรวพราวแสงทอง ซึ่งกระโด่งดัง มาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ มีแฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามกันหลาย ซึ่งบอยศิริชัยกับแพรวพราวนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นหมู่ฮักกันเลยก็ว่าได้ ก็อาจสิเป็นย้อนการชักชวนของ หมู่ฮักนำแล้วก็ ทางนายห้างก็มองเห็น ว่าบอยศิริชัยนี่เป็นศิลปินที่ ที่สามารถที่นำมาปั้นแล้วก็สิโด่งดังไป บนเส้นทางนี้ ว่าง่ายๆว่าสิมีคนติดตามเป็นจำนวนมากการตลาดเพิ่นก็มองหาว่าผู้ใดกำลังฮอตกำลังปัง ก็สิจับเข้าเซ็นสัญญา นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เรื่องดีเฮาก็สิได้เห็น น้องนี่ เพิ่มขึ้นอีกถ้าอีกช่องทางหนึ่งแล้วก็ทางท็อปไลน์เพิ่นก็บ่ว่าสิเป็นนักประพันธ์เพลง บ่ว่าสิเป็นห้องอัดห้องหยังเพิ่นนี่ก็ พร้อมสรรพอยู่แล้ว ซึ่งถือว่าเป็นทีมงานคุณภาพ ที่สร้างสรรค์ ศิลปินนี่มาอย่างหลากหลาย เนาะพี่น้องถ้าผู้ใดติดตาม ต่อไปเฮาก็สิได้เห็นอีกหนึ่งศิลปิน ซึ่งอยู่ในดวงใจของหลายๆคน ก็สิก้าวขึ้นมาสู่จุดนี้อีกผู้หนึ่ง ซึ่งถือว่าฮอตว่าปังอีหลีสำหรับบอยศิริชัยและกะแอนอรดี ซึ่งแอนอรดีก็นานี้กะ ได้เซ็นสัญญากับ ทางสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่องใหญ่ช่องหนึ่งที่มีคนติดตามเป็นจำนวนมาก ก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ ที่ดีซึ่งก็สิ สร้าง ให้คนนี่เห็นหูจักเพิ่นนี่หลายขึ้นเฮาก็เชียร์เชียร์ซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งตอนนี้คิวงาน หมอลำใจเกินร้อยก็ต้องยอมรับว่าแน่นแน่นคักอีหลีพี่น้อง บ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่ไสนี่คนก็ ให้การต้อนรับนี่เป็นจำนวนมาก บ่ว่าสิเป็นผู้จัด จังพระประแดงโปรโมชั่นจังซี่ก็โอ้ย ถ้าว่าจัดบอยศิริชัยนี่คำว่าขาดทุนบ่มีพี่น้องกำไรนี่ โอ้ยฟันกันเนื้อๆจ้างหมอลำสองแสนหก สองแสนเจ็ดเก็บบัตรได้ทีละหกเจ็ดแสน บางงานได้เป็นล้าน ผู้ใดก็อยากจัดแต่ว่าตอนนี้คิวงานนี่ยาวเหยียดไปจนฮอดปีหกแปด ก็ว่ากันว่าจังสั่นโดยเฉพาะช่วงเทศกาลนี่พี่น้องบ่ต้องถามหาเลย อ่าบ่ว่าสิเป็นปีใหม่สงกรานต์ งานเทศกาลใหญ่ๆนี่เต็มแน่นเบิด บ่ว่าสิเป็นงานเจ้าภาพงานปิดวิกล้อมสังกะสี ผู้ใดก็อยากได้หมอลำใจเกินร้อย โดยเฉพาะรับเชิญแอนอรดีขึ้นมาพร้อมนี่ ว่ากันว่านี่คนผู้ที่เขามาเบิ่งนี่หลั่งไหลกันมา ข้ามจังหวัด มาปูสาดถาตั้งแต่สี่โมงแลง เพื่อสิได้ใกล้ชิดกับศิลปินที่เจ้าของชื่นชอบ ซึ่งก็ บอยบอยศิริชัยนี่ก็ลงมาจากระเบียบวาทศิลป์บ้านพ่อเอะนี่ก็เข้าสู่ฤดูกาลที่เจ็ดแล้ว หลังจากที่ลงมา ตอนแรกก็ก็คือกันกับหลายๆวงที่เปิดไม่เนาะพี่น้องก็ล้มลุกคลุกคลาน จนในที่สุดก็สามารถยืนหยัดและก็สร้างฐาน เอฟ ซี แฟนคลับมีแม่ยกติดตามแม่ฮักติดตามเป็นจำนวนมาก สังเกตได้จากการแสดง งานใดก็สร้าง บ่ว่าสิเป็นพวงมาลัยเงิน ของอยู่ของกิน แม่ฮักนี่ขนมาให้จนเต็มเอเลยเนาะพี่น้อง แต่ว่ากับบ่ บ่แม่นว่าสิเอาเข้ากระเป๋าอย่างเดียวส่วนหนึ่งก็นำไป ฝากไปเก็บไว้เพื่อสินำมา ปรับปรุงวงซึ่งปีนี้บอสบอยศิริชัยบอกว่า เงินที่เก็บนี่ส่วนใหญ่แล้วนี่เอาออกมาพัฒนาวงเพิ่มเติมส่วนที่มัน บกพร่องหรือว่าส่วนที่มันเก่าแล้ว เพื่อสิให้แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่ ไปเบิ่งเพิ่นด้านหน้าเวทีหรือว่าไลฟ์สดนี่ได้ ชมผลงานที่มีคุณภาพ ปีนี้ก็ว่าลงทุนหลายหลายล้าน เพิ่มเติมเข้ามาอีกหลายล้านบาท เฮาก็ติดตามเป็นกำลังใจ ซอยกัน ฮักศิลปิน ก็ต้องเซฟศิลปินเนาะพี่น้องเนาะอย่าไปคุกคามเพิ่น เวลาเพิ่นไปทำการแสดง ถ้าผู้ใดไปขอจับไม้จับมือเพิ่นก็บ่ได้ว่าอีหยังเลยถ่ายรูปนี่บอสบอยศิริชัยถ่ายรูปเป็นชั่วโมงก็มีพี่น้อง ซึ่งหลังจากที่ลงจากทำการแสดงเสร็จแล้วจังซี่เพิ่นก็เปิดโอกาสให้ เอฟ ซี แฟนคลับไปถ่ายรูปเพิ่นบ่ได้หวงเนื้อหวงตัวปานนั้น โอบกอดได้ แต่ว่าอยู่บนเวที บางเทียมันก็ติดการร้องการล่ำ เฮาก็ต้องเข้าใจเนาะพี่น้องบ่แม่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นยิงเพิ่นหยังถ้าเพิ่นข้างจะมาจับมือ กับแฟนคลับหน้าเวที เพลงที่ร้องอยู่หรือว่าการแสดงโชว์ต่างๆมันก็สิเฮ็ดให้ตรงนั้นมันขาดหายไปก็ต้องสร้างความเข้าใจกับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำนำ พญายกาเว้าได้เลยว่าสำหรับบอยศิริชัยและก็แอนอรดี มีความเป็นกันเอง แฟนคลับ เอฟ ซี สามารถเข้าถึง ได้อย่างง่าย ฉะนั้นเวลาน้องนุ่งลูกเต้าไปทำการแสดง กะอย่าสะไปคุกคามเพิ่นคือจังแอนอรดีจังซี่ก็สิเห็นอ่าก่อนหน้านี้มีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่สิด้วยความเมาหรือหยังก็สร้างให้ยับยั้งชั่งใจเจ้าของเอ่ออย่าไปกระชาก อย่าไปกระชากเพิ่น บางคนก็เฮ็ดไปด้วยความคึกคะนองอ่าจังบอยศิริชัยจังซี่ก็ มี ผู้ไป เศร้าใส่เป้าใส่หยังเพิ่นจังซี่ก็บ่สมควรเนาะพี่น้องเนาะเห็นว่าเพิ่นบ่ใครเว้าใครปาก ก็บ่แม่นว่าสิเฮ็ดไปตามอำเภอใจเฮ็ดไปตามความม่วนความซื่นของเจ้าของจังซั่นมันก็บ่ดี เพิ่นก็มีหัวจิตหัวใจคือกันนั่นล่ะเพิ่นเป็นคนของประชาชนคนสาธารณะ ก็บ่แม่นว่าสิเฮ็ดหยังไปทั่วทิพย์ทั่วแดนก็ฝากพี่น้องไว้นำ เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดด้วยสติให้เกียรติศิลปิน ฮักศิลปินต้องให้เกียรติศิลปินอย่าคุกคามศิลปินเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ผู้ใด อ่า ถ้าบ่มัก เข้ามาเบิ่งในช่องพ่อใหญ่ก็ดีหรือว่าหลากหลายช่องทางช่องของเพิ่นก็ดีถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านบ่ต้องไปคอมเมนต์อีหยัง ที่มัน มันบ่งบอกถึง จิตใจของผู้คอมเมนต์นั่นล่ะเนาะพี่น้อง บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์แบบไร้สาระเออเออบ่เห็นดังเลยบ่เห็น ไอ้มวนเลยไปเบิ่งแล้วบ่เห็นมวนเลย จังซี่ มันเป็นการ ทำลายจิตใจของศิลปิน แล้วก็ทำลายจิตใจของผู้ที่เพิ่นชื่นชอบ ถือว่าเป็นการเข้ามาป่วน ฉะนั้นแล้วพ่อใหญ่ก็สิขอบอกย้ำอีกว่าบ่มักบ่ต้องเข้ามาเบิ่ง บ่ต้องเข้ามาติดตาม เออข้าเจ้าไปเบิ่งเทื่อนึงแล้วจะว่าบ่ม่วนก็คือผ่านไปจบไป ผู้ฮักผู้มักเพิ่น มีบ่น้อยอย่าสะไปสร้างความแตกแยก จังสั่นเนาะพี่น้องอ่าฝากไว้ แต่ว่าสำหรับเฮา เอฟ ซี แฟนคลับก็ติดตามให้กำลังใจน้องตลอดเวลาเนาะพี่น้องเนาะนี่คือข่าวๆความเคลื่อนไหว ในแวดวงของหมอลำ โดยเฉพาะมื้อนี้นำเสนอ ของทางหมอลำใจเกินร้อย ของบอสบอยศิริชัยล่ะก็แอนอรดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้น้องปังๆดังขึ้นไปอีก สร้างผลงานดีๆออกมาให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันสำหรับมื้อนี้ พ่อใหญ่ก็สิขอลาพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ